โอ้ยเห็ดอะไรคะเพื่อนๆนี่ เห็ดรวมญาติ รวมญาติรวมครอบครัวโหหมู่ใหญ่มาก ใครรู้จักก็ บอกด้วยนะคะ ไม่เก็บค่ะเพราะว่าไม่รู้จัก ถ่ายดูแล้วก็มีนู่น ข้างในนู่นอีก กลุ่มหนึ่งค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยเยอะเลย น่าจะกินได้นะใครรู้ก็ บอกหน่อยนะคะ
โอ้ยเห็ดร่วมญาติหรือเปล่า
นี่ เห็ดปวก
มันคือสิมาเหลืออยู่นี่
จาก
เออมันคือสิเหลือสันน่ะ
เออ ว้ายคือจะโมใหญ่เถอะ
พูนทั้งพูนน่ะ
โอ้ยโอ้ยลึก เข้าไปอีกโอ้ยนี่
ปวกนอ
แม่นบ่น้อยเห็ดปวกเนาะนี่
ปวกนอร์เวย์เห็ดปวกนอร์เวย์
คือยังเกิดเป็นกลุ่มปนว่าเห็ดปวกนี่ดอกใหญ่ๆนู่นปลาเข้าไปข้างใน
มันเพ่นทั้งพูนนี่
โอ้โอ้โอ้ยนะ ปาด พูนพุ่นน่ะคือจังหลายเสียนี่ พูนพุ่นน่ะ ปาด คือหลายแท้ เฮ็ดยังจังหลายแท้ นู่นเข้าไปในป่าพุ่นน่ะเป็นทางเลย หลายอีหลีบ่กล้าเก็บดอกเพราะว่าพุ่มเห็น มันนี่ไปยังเป็นป่าใหญ่เลย พวกนี้พวกนี้เฮ็ดหยังน้อนี่เนาะเพิ่นได้ฮู้จักก็ทักทายมาเด้อค่ะ ว้าวคือจังดอกใหญ่แท้ ดอกนี่ดอกใหญ่ๆ เอ้ยสองดอก เอ้ย
อะไร
บ่แม่น
โอ้
เอ้เฮ็ดมันปูค่ะคันเทรล คันเทรล โอ้ย โอ้ย โอ้ยสวยจังเลย งามงาม เฮ้ยนี่เด้อ พอพอแล้วมันก็ เริ่มพอเริ่ม เห็น เอองามอยู่ เอาอันนี้มันออก ดอกใหญ่ดอกใหญ่อุ้ยมันแห้งเลยค่ะ จ้ะ เออมัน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 เท่าละอันนี้เท่าละอันนี้อันนี้กำลังงาม นี่กำลังงามเลย ไปนี่นี่ดอกบักย่างใหญ่บักย่างอ้วน ดอกบักย่างใหญ่บักย่างอ้วน นี่ โอ้ย ดอกบักย่างใหญ่บักย่างอ้วนเลยจ้า อันนี้ก็งาม เอ้ยงามงามโอ้ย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 เห็ดผึ้ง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 อุ้ยดอกงามมากเลยว้าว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  อุ้ยดอกใหญ่ ดอกเบลอ โอ้ โอ้ อุ้ยดอกใหญ่ดอกใหญ่ มีแมงไหม เออไม่เป็นไรไม่มีแมง สลอยไม่กินดอกใหญ่มากอุ้ยเห็ดผึ้ง แก่ยังนะดิ ไอ้ แก่ยังแก่ยัง ดูมันแก่โอ้ยนี่มันแก่แล้ว เอาไว้ให้มัน ขึ้น เออ แก่แล้วโอ้ยเห็ดอะไรเอ่ยนี่ โอ้ยเห็ดผึ้ง โอ้ยงามงาม โอ้ย โอ้ยดอกนี้มันแปลกๆนะมัน มันแตกนะแต่ว่ามันงามมากเลย
ก็ไม่เอาแล้ว
สวยสวยมากเลยเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
เห็ดดอกนี้มีใครรู้จักไหมคะแม่เพ็ญก็เก็บขึ้นมาดู ขามันเหมือนเห็ดผึ้งมากเลยค่ะแต่ดูใต้ดอกแล้วมันไม่ใช่ อันนี้แม่เพ็ญก็ไปเก็บขึ้นมาดู เห็นว่ามันไม่ใช่เห็ดที่แม่เพ็ญเคยเก็บเลยไม่เอาค่ะ
นี่พี่ปิยะแกเก็บกินอยู่เนี่ย เนี่ยเก็บดอกเห็ดเนี่ย เห็ดอะไรเนาะ อยู่ใต้นี่ก็ยังไปเจอเนี่ยใต้ต้นไม้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งค่ะนี่โอ้ยนี่แต่มันใหญ่ ใหญ่ แต่ว่ามันแก่แล้ว เบา เก็บเอาไว้ให้มันเป็นเชื้อดีกว่าอันนี้ก็แก่แล้วนี่ นี่เห็ดผึ้ง แต่ว่ามันแก่แล้ว ปล่อยให้มันเป็นเชื้อไปอุ้ย เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ใช่เห็ดผึ้ง นี่ นี่ก็ดอกหนึ่งดอกเล็กๆเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งโอ้ยเยอะอยู่ นี่ เห็ดผึ้งขาลาย แม่ลูกมัน เอ้ นี่เดี๋ยวเอาไป ปอก อุ้ยดอกนี้ดอกสวยดอกนี้ดอกสวยอุ้ย งามมากเลยอุ้ย อือหือนี่ อือหือ ว้าย โอ้ยหาในขาอย่างเงี้ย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 อย่าตั้งกันอย่างเงี้ย เจอแล้วเจอแล้ว นี่ก็อีกดอกหนึ่ง กำลังงามเลยนี่นี่ เฮ้ย กำลังงามเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ยอันนี้งามมากเลยค่ะ งามมากเลยโอ้ยนั่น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  โอ้ยนี่นี่ โอ้ยนี่กำลังงามเลยกำลังงามเลยดอกอ่อนๆโอ้โห
ดอกนี้ก็บ่แก่นี่
โอ้ย ดอกใหญ่น่าดูเลย สองดอก อ้าว ลูกแม่กับลูก แล้วก็อีกดอกหนึ่งอยู่นี่โอ้ยนี่นี่ดอกนึงเนี่ยอู้อุ้ยงัดมันขึ้นอุ้ยขาหลุดอ่ะขาหลุดขามันใหญ่อยู่ ดอกนี้งามงามงามดูสิ เป็นยังไงโอ้เห็ดผึ้งขาลาย งามงาม แต่อันนี้แมงมันกินข้างใน มันเป็นไร บัวค่ะ ไม่ไม่กินพอเอกข้างนอกข้างล่าง จากนี้เดี๋ยวเอาเฉือนออกจากหน่อยมาสายไปหน่อย ดอกไปเลย เฮ้ยไหนไหนดูไหนดูดอกนี้ เอ้ย เห็นดู โอ้ งามอยู่ค่ะงามอยู่ เดี๋ยวตัดขามันออกซะหน่อย งามอยู่งามอยู่ เออ อันนี้มันออกสักหน่อยเพราะมา สายไปหน่อยเอาขามัน เอาแต่ขามัน เอ๊ะ เฉียนขามันออก เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เออ เอาถึงไหมเอาถึงไหม เฮ้ยมันอุ้ยดอกอ่อนมากแต่ว่าแมงมันกิน เอ้ยแมงมันกินหมดเลย กินต่อกินต่อ นี่ เฮ้ย กำลังดีเลยดอกกำลังงาม นี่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  นี่โอ้ นี่ โอ้ ดอกกำลังงามน่ารักมากเลย นี่นี่นี่อุ้ยดอกอ่อนๆ อืม อืม โอ้ยดอกอ่อนๆ ตูมมากเลยแต่ว่าแมงมันกิน เอ้ย
มันน่าสิกินได้มั้งนี่ยมเห็น
เอ้ย ดอกนึงดอกนึง โอ้ยอันนี้ดอกโอเคอยู่ค่ะดอกใหญ่อยู่ค่ะ เฮ้ยผึ้งขาลาย นี่แก่ยังนู้นนี่ เอ้ย เอ้ย แก่แล้ว แก่แล้วอันนี้แก่แล้ว แก่แล้วค่ะ งามงามงาม อุ้ย ดอกนี่งามเอา อันนี้โอ้ย ดูดอกนี่ ให้เพื่อนๆดู ไปนี่ อันนี้ คนใหญ่มากเลย โอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ยดอกนี่ดอกใหญ่มาก โอ้ย
นี่เด่นบ่แม่นบ่นี่
ใช่ใช่ใช่ รู้สึกว่าเป็นไง โอ้ย วันนี้ก็งามอยู่โอ้ยมันแมงกินเหมือนกันนะ เออ